พุฒ จุ๋ยเฮดังๆประกาศข่าวดีลูกคนที่สองมาแล้ว ออกมาโพสต์ประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สองแล้วสำหรับจุ๋ยวรัทยา พุฒพุทธิชัย และน้องพีเจโดยดบนี้จุ๋ยได้เผยว่า เสื้อตัวเดิมลุงจอร์จคนดีคนเดิมถ่าย ให้สถานที่ก็ที่เดิมเพิ่มเติมคือพีเจออกจากท้องหมามีมาช่วยแจ้งข่าวดีกับทุกคนว่า ผมเป็นเฮียแล้วครับน้องคือของขวัญที่ดีที่สุดอีกคนในช่วงเดือนเกิดของพ่อกับแม่ จากที่แม่ค่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอกาสน้อยมากๆๆๆที่จะมีลูกได้จนวันนี้สุดท้ายกลายเป็นพ่อแม่ลูกสองละครับบดีใจมากๆเพราะเราสองคนตอนแต่งงานก็ตั้งใจมีมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วในที่สุดขอบคุณคำอวยพรจากทุกคนอีกครั้งที่หลายครั้งเห็นมีคนเชียร์ให้คนที่สองมีน้องให้พีเจอีกสักคนตอนนี้มาสมใจพวกเราแล้วนะฮะขอบคุณ จี เอฟ ซี อพิทักษ์พี่หวยพี่ป่วยพี่สนน้องเนเน่และทีมงานที่ จี เอฟ ซี ทุกคนอีกครั้งที่ดูแลครอบครัวเราอย่างดีมากเสมอมาตั้งแต่ก่อนจะมี พี เจ อีกครับไข่ทองคำทั้งคู่แม่นเหมือนจับวาง